สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สนามการเลือกตั้ง ในส่วนของเทศบาลและอบต.กันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเทศบาลเนี่ยก็จะครบวาระกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนอบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็จะครบวาระในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมยังดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ เป็นทั้งนายก เป็นทั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้ที่จะกำลังจะ คิดว่าจะสมัครลงรับเลือกตั้งเป็นนายก หรือเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ทั้งเทศบาลและอบต.ก็ดีนะครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจข้อกฎหมายกันเอาไว้ก่อน เพื่อป้องกันที่จะถูกร้องเรียน หรืออาจจะเราไม่ทราบและไปกระทำก่อให้เกิดการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ก็อาจจะเสียสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งไปนะครับคุณผู้ชม ทีนี้นะครับ เรื่องสำคัญก็คือว่า เขาจะมีกำหนดระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบวาระ รวมถึง เก้าสิบ วันก่อนครบวาระ ที่เป็นเรื่องของลักษณะการกระทำที่ต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ซึ่ง ของเทศบาลนะครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก็คือครบวาระวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยส่วนใหญ่นะครับ สำหรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบวาระก็คือ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า นี่คือเริ่ม เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า ส่วนวัน อ่า เก้าสิบ วันก่อนครบวาระก็คือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึง ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก็คือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายน หกเจ็ด ไปถึง ยี่สิบหก มีนาคม หกแปด อ่า ในส่วนของอบต.นะครับ จะครบวาระ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบวาระก็คือ สามสิบเอ็ด อ่า สาม เริ่มตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เก้าสิบ วันก่อนครบวาระอบต.ก็คือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย คุณผู้ชมสามารถหาเสียงเลือกตั้งได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบวาระ ทั้งสองประเภทเลยนะครับ เพราะนั้น เริ่มหาเสียงได้เลย แล้วก็เขาก็จะคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะครับก็จะมีในเรื่องของข้อห้ามต่างๆที่ห้ามกระทำนะครับ สิ่งที่ห้ามกระทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบัน หรือคนที่กำลังจะลงสมัครนะครับ กำลังคิดว่าจะลงสมัครเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับ ในคลิปนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือ ในเรื่องของกรณีที่เราเนี่ยนะครับ ได้รับเชิญนะได้รับเชิญหรือจะไปร่วมเป็นเกียรติในงานประเพณีต่างๆนะครับเช่นงานมงคลสมรสงานอุปสมบทงานศพงานเมาลิดเป็นต้น และก็ สามารถที่จะมอบทรัพย์สินเพื่อแสดงความยินดีหรือว่าเพื่อเป็นปัจจัยในการทำบุญหรือมอบพวงหรีดเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อผู้ล่วงลับได้หรือไม่ นะก็คือ กรณีมีงานต่างๆเหล่านี้นะครับเราสามารถ ไปร่วมงานได้ไหม อ่าประเด็นแรกนะครับและสามารถจะไปทำบุญไปมอบพวงหรีดมอบทรัพย์สินช่วยเหลือ ได้หรือไม่ นะครับเอาคำตอบสั้นๆก่อนนะครับก็คือเราสามารถไปร่วมงานดังกล่าวได้ ท่านไปร่วมได้หมดเลยนะครับไปร่วมเป็นเกียรติไปร่วมแสดงความยินดีไปร่วมงานท่านสามารถไปได้แต่ไม่สามารถมอบเงินทรัพย์สินเพื่อแสดงความยินดีหรือเพื่อเป็นปัจจัยได้นะครับไปมอบเงินก็ไม่ได้ให้เป็นเงินสดก็ไม่ได้ ไปมอบเป็นทรัพย์สิน นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินเนี่ยมอบไม่ได้แต่ท่านสามารถไปร่วมงานไปเป็นเกียรติในงานต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ อ่าทีนี้เนี่ย ทำไมถามว่าทำไมจึงไปมอบอะไรอ่าต่างๆที่เป็นเงินเป็นปัจจัยไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะไปฝ่าฝืนมาตราหกสิบห้าและมาตราหกสิบเก้าแห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่า ถ้าเราไปนะครับไปร่วมและไปมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายความผิดได้ในมาตราหกสิบห้าก็คือ เขาห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น ให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นด้วยวิธีการดังต่อไปนี้อ่ะทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือจัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดเห็นไหมครับ วงเล็บสองให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดมาไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดศาสนสถานอื่นสถานศึกษาสถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใด สาม ทำการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพ หรือการลื่นเริงต่างๆนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เลี้ยง หรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใด นะครับ แล้วก็ วงเล็บห้า หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครใด อ่ะตรงนี้เห็นไหมครับว่าไม่ได้เลยนะครับจะไปให้เงินทรัพย์สินต่างๆหรือเตรียมว่าจะให้สัญญาว่าจะให้เสนอว่าจะให้ก็ไม่ได้นะครับ อ่าส่วนในมาตราหกสิบเก้าก็คือห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดๆ อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครเว้นแต่เป็นการกระทำตามหน้าที่และอำนาจนะครับ แล้วก็อาจจะไปฝ่าฝืนระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในข้อ ยี่สิบสาม วงเล็บ ห้า ก็คือเขาห้ามผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้ง หรือยินยอมให้พรรคการเมืองหรือผู้ใดหาเสียงเลือกตั้งในลักษณะดังต่อไปนี้ วงเล็บ ห้า ก็คือช่วยเหลือเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ให้แก่ผู้ใดตามปกติประเพณีต่างๆเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีที่ท่านจะไปร่วมงานในประเพณีต่างๆนะครับไปร่วมงานไปเป็นเกียรติ นะครับเช่นงานมงคลสมรสงานอุปสมบทงานศพงานเมาลิต สามารถไปร่วมได้ทั้งหมดเลยนะครับจะไปร่วมเป็นเกียรติจะไปร่วมงานเฉยๆก็ได้นะครับแต่ว่าท่านเนี่ย จะไปมอบปัจจัยไปทำบุญไปมอบพวงหรีดแสดงความไว้อาลัยแก่ผู้ล่วงลับต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่าไม่สามารถกระทำได้นะครับไปร่วมงานได้อย่างเดียวไปซื้อของไปมอบให้ให้เงินให้สิ่งของอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ